สวัสดีนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Gamer_Toonthai นะวันนี้จะมา
ผมแค่ต้องการจะ
ฆ่าบอสทั้ง4ตัวพร้อมกันไม่รู้อัญเชิญได้ปะ ลองดูก่อน โอเค โอ้ยตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
หากเขาจะออกจากห้องผ่าตัดนะคะ
เอ๊ะพอทีเถอะนะแค่นี้ผมก็ลำบากพอแล้วในสถานการณ์มันแย่ลงไปกว่านี้ด้วยการพยายามมาช่วยเขาอีกนิด
ไม่อย่ารู้ชีวิตผมผมจะได้ติดความจากครับ ทำไม แล้วมันทำได้ยังไง
ทำไมมันเกี่ยวข้องกับ
โอ้โห
หมายความ
เฮ้ยอย่าเยอะไอ้หนูอย่าเยอะ อย่ามาเยอะดิหนู
พยานอยู่ในตัวเขา
ผู้หญิงที่คุณเป็นไม่ครับผมไม่รู้ เป็นแค่
เปลี่ยนร่างเหรอ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง ไอ้เมาส์กูอยู่ไหนเนี่ยจุ๊บ
โอ้ยเลอร์ฉันอยากเป็นเด็กเล็กนี่จะคุณหมอไดไลน์มาเร็วๆเข้า
เฮ้ยกูยิง ตีพังแล้วแขนพังแล้ว โอ้โอ้โอ้
ทำไม
โอ้ ตายไปแล้ว
เขาไม่น่า
ได้ของอะไรบ้างเนี่ย
เด็กที่คนปกติ
ได้
ไม่มีความผิดปกติ
หมวกนะฮะ ก็มาตีกูจัง
จะไม่เจอโรคของผีเสื้อ
เฮ้ยอะไรข้างหน้าเนี่ย นะครับแล้วก็ได้แมลง
ไม่คิดว่าเขาทำอะไรถึง
เอ้ยไม่ใช่โยโย่นะครับโยโย่อีกแล้ว
ฉันดูประวัติเขาแล้วนะแล้ว
แล้วก็
ก็มีเซลล์มะเร็ง
ซึ่งแสดงความผิดปกติ พวกนี้ไม่ใช่ลูกวงเวเลย
แล้วมันก็เป็นลูกใคร
เมื่อคืนนี้เวนเขาได้รับรู้อะไรบางอย่างเขาถึง
ก็ที่สุ่มก็สุ่มไปนิดหน่อยนะครับ
เขาได้รู้ว่าเขาเจอกับคนที่เลวร้ายยิ่งกว่าเขาซะอีก
เอาเป็นว่าถ้าเกิ
เขาที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อได้สิ่งที่ต้องการ
ดใคร
ที่เธอมาเจอกับเราเมื่อคืนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะถูกเธอหลอกเหมือนที่เวน
สนใจอยากได้ก็ ติดต่อที่ ผมที่การีน่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ID ไว้นะครับ
โดยผู้หญิงที่จะพูดเธอทำทุกอย่างเพื่อได้สิ่งที่เธอต้องการคนที่มุ่งมั่นที่ต่อเวนสิ
โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็
มุ่งมั่นอะไร
สวัสดีครับ
ให้ได้สิ่งที่เวนเท่านั้นที่ให้เธอ
อย่าลืม ดูนะครับ <laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เล่น Terraria ในคอมไม่สนุกนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว